ให้ทำอย่างนี้เพื่อคุณจะอยู่ดีมีสุขและมีชีวิตยืนยาว กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่งก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมพร้อมกับนำเรื่องราวภายในคัมภีร์ไบเบิลมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยความเดิมจากบทที่แล้วในแผ่นดินที่ชาวอิสราเอลครอบครองอยู่นั้นถ้ามีคนถูกฆ่าตายกลางทุ่งนาแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่าพวกผู้นำและผู้พิพากษาจะต้องออกไปวัดระยะจากศพถึงเมืองต่างๆที่อยู่โดยรอบผู้นำที่อยู่ในเมืองใกล้ศพที่สุดจะต้องเอาวัวสาวที่ไม่เคยใช้งานหรือไม่เคยเทียมแอกแล้วนำไปฆ่าที่หุบเขาที่ไม่เคยมีการไถหวานด้วยการทุบให้คอหักปุโรหิตจากตระกูลเลวีจะประกาศคำอวยพรในนามของพระยะโฮวาพวกเขาจะเป็นคนบอกเกี่ยวกับคดีที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงว่าจะมีการตัดสินอย่างไรผู้นำที่อยู่ในเมืองที่อยู่ใกล้ศพประกาศว่าพวกเราไม่ได้ฆ่าคนคนนี้ขอพระยะโฮวาอย่าลงโทษชาวอิสราเอลและขออย่าให้ความผิดฐานฆ่าคนบริสุทธิ์มีอยู่ในอิสราเอลเลยถ้าใครมีภรรยาสองคนและมีลูกชายแต่ลูกชายคนโตเกิดจากภรรยาที่เขารักน้อยกว่าเขาจะต้องยอมรับว่าลูกชายของภรรยาที่เขารักน้อยกว่าเป็นลูกชายคนโตและต้องให้ลูกชายคนนี้ได้รับส่วนแบ่งสองส่วนจากทุกสิ่งที่เขามีถ้ามีลูกชายที่ดื้อด้านและขืนอำนาจไม่เชื่อฟังพ่อแม่ให้จับตัวและพาเขาไปให้พวกผู้นำผู้ชายทุกคนในเมืองนั้นจะเอาหินขว้างเขาให้ตายนี่ก็เป็นเรื่องราวจากวิดีโอที่แล้วนะครับเราก็จะมาติดตามกันต่อว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปกราบเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังได้ดังต่อไปนี้ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ ยี่สิบสอง
ถ้าคุณเห็นวัวหรือแกะของพี่น้องหลงทางมาก็อย่านิ่งดูดายให้พามันกลับไปให้พี่น้องของคุณแต่ถ้าพี่น้องคนนั้นอยู่ไกลหรือคุณไม่รู้จักเขาก็ให้พาสัตว์นั้นไปไว้ที่บ้านของคุณจนกว่าพี่น้องคนนั้นจะมาตามหามันแล้วค่อยคืนให้เขาคุณต้องทำอย่างนี้อย่าเมินเฉยเมื่อพบลาเสื้อผ้าและอะไรก็ตามที่พี่น้องของคุณทำหายถ้าคุณเห็นลาหรือวัวของพี่น้องล้มลงบนถนนอย่านิ่งเฉยแต่ต้องช่วยเขาพยุงมันขึ้นอย่าให้ผู้หญิงใส่เสื้อผ้าของผู้ชายและอย่าให้ผู้ชายใส่เสื้อผ้าของผู้หญิงเพราะพระยะโฮวาพระเจ้าเกลียดคนที่ทำอย่างนี้ถ้าคุณเห็นรังนกริมทางเดินไม่ว่าจะอยู่บนต้นไม้หรือบนพื้นดินและมีลูกนกหรือไข่อยู่ในรังนั้นและแม่นกกำลังตกลูกหรือไข่ของมันอยู่อย่าเอาไปทั้งแม่นกกับลูกนกให้ปล่อยแม่นกไว้ส่วนลูกนกนั้นเอาไปได้ให้ทำอย่างนี้เพื่อคุณจะอยู่ดีมีสุขและมีชีวิตยืนยาวเมื่อสร้างบ้านใหม่คุณจะต้องทำแนวกั้นรอบดาดฟ้าป้องกันไม่ให้คนพลัดตกลงไปเพื่อคุณและครอบครัวจะได้ไม่มีความผิดฐานฆ่าคน อย่าเอาเมล็ดพืชอีกชนิดหนึ่งมาหว่านในสวนองุ่นของคุณไม่อย่างนั้นทุกสิ่งที่เกิดจากเมล็ดที่คุณหว่านรวมทั้งผลผลิตที่ได้จากสวนองุ่นจะต้องตกเป็นของที่ศักดิ์สิทธิ์อย่าเอาวัวกับลามาเทียมเอกไถนาด้วยกันอย่าสวมเสื้อผ้าที่ทอด้วยด้ายขนสัตว์ผสมกับใยป่านคุณต้องทำพู่ไว้ที่มุมทั้งสี่ของผ้าคล้องไหล่ถ้าผู้ชายคนหนึ่งแต่งงานกับผู้หญิงและมีเพศสัมพันธ์กับเธอแต่ต่อมาเขารังเกียจเธอและกล่าวหาว่าเธอเคยทำตัวเสื่อมเสียมาก่อนและพูดให้เธอเสียชื่อว่า
ผมแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้แต่พอมีเพศสัมพันธ์กันผมไม่เห็นหลักฐานเลยว่าเธอเป็นผู้หญิงบริสุทธิ์
พ่อแม่ของผู้หญิงจะต้องเอาหลักฐานที่แสดงว่าเธอเป็นผู้หญิงบริสุทธิ์มาให้พวกผู้นำที่ประตูเมืองพ่อของผู้หญิงจะต้องพูดกับพวกผู้นำว่า
ผมยกลูกสาวให้ผู้ชายคนนี้แต่เขารังเกียจเธอและกล่าวหาว่าเธอทำตัวเสื่อมเสียมาก่อนโดยพูดว่าผมไม่เห็นหลักฐานเลยว่าลูกสาวของคุณเป็นผู้หญิงบริสุทธิ์แต่นี่แหละคือหลักฐานที่แสดงว่าลูกสาวของผมเป็นผู้หญิงบริสุทธิ์
แล้วให้พ่อแม่คลี่ผ้าที่เป็นหลักฐานออกต่อหน้าพวกผู้นำในเมืองนั้นและพวกผู้นำจะต้องนำผู้ชายคนนั้นไปลงโทษพร้อมกับปรับเขาเป็นเงินหนักหนึ่งร้อยเชเคลและเอาเงินนั้นให้พ่อของผู้หญิงเพราะเขาทำลายชื่อเสียงของผู้หญิงบริสุทธิ์คนหนึ่งในอิสราเอลและเธอจะต้องเป็นภรรยาของเขาต่อไปเขาจะหย่าเธอไม่ได้ตลอดชีวิต แต่ถ้าข้อกล่าวหานั้นเป็นความจริงและไม่มีหลักฐานว่าเธอเป็นผู้หญิงบริสุทธิ์ก็ให้พวกเขาพาผู้หญิงนั้นไปที่ทางเข้าบ้านของพ่อเธอและคนในเมืองนั้นจะต้องเอาหินขว้างเธอให้ตายเพราะเธอทำสิ่งที่น่าละอายในอิสราเอลโดยทำผิดศีลธรรมทางเพศในบ้านของพ่อคุณต้องกำจัดความชั่วร้ายไปจากพวกคุณถ้าพบผู้ชายคนไหนมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของคนอื่นต้องประหารชีวิตทั้งสองคนคือผู้ชายคนนั้นกับผู้หญิงที่เขามีเพศสัมพันธ์ด้วยคุณต้องกำจัดความชั่วร้ายไปจากชาวอิสราเอลถ้าผู้ชายคนไหนพบผู้หญิงบริสุทธิ์ในเมืองเธอมีคู่หมั้นแล้วและเขามีเพศสัมพันธ์กับเธอคุณจะต้องเอาทั้งสองคนออกไปนอกประตูเมืองและเอาหินขว้างให้ตายเพราะผู้หญิงไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลือทั้งทั้งที่อยู่ในเมืองและผู้ชายทำให้ภรรยาของคนอื่นได้รับความอับอายคุณต้องกำจัดความชั่วร้ายไปจากชาวอิสราเอล แต่ถ้าผู้ชายคนนั้นพบผู้หญิงที่มีคู่หมั้นในทุ่งนาและใช้กำลังข่มขืนเธอผู้ชายคนนั้นจะต้องถูกประหารชีวิตคนเดียวอย่าทำอะไรผู้หญิงเธอไม่ได้ทำบาปที่สมควรตายคดีนี้เหมือนคดีที่คนหนึ่งทำร้ายอีกคนหนึ่งจนตายเพราะเขาพบเธอในทุ่งนาและผู้หญิงที่มีคู่หมั้นนั้นร้องขอความช่วยเหลือแล้วแต่ไม่มีใครช่วยเธอถ้าผู้ชายคนหนึ่งพบผู้หญิงบริสุทธิ์ที่ยังไม่มีคู่หมั้นแล้วบังคับเธอให้มีเพศสัมพันธ์ด้วยและมีคนรู้เรื่องเข้าผู้ชายคนที่มีเพศสัมพันธ์กับเธอจะต้องให้เงินหนักห้าสิบเชเค ลกับพ่อของเธอและเธอจะเป็นภรรยาของเขาเขาจะหย่าเธอไม่ได้ตลอดชีวิตเพราะเขาทำให้เธอได้รับความอับอายอย่าให้ใครเอาภรรยาของพ่อ มาเป็นภรรยา ของตัวเองเพราะจะทำให้ พ่อได้รับความอับอาย
มาถึงบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับโมเสสก็พูดกับชาวอิสราเอลว่าถ้าเห็นวัวหรือแกะของพี่น้องหลงทางมาก็อย่านิ่งดูดายให้พามันกลับไปให้พี่น้องหรือนำไปไว้ที่บ้านจนกว่าพี่น้องจะมาตามหามันแล้วคืนให้เขาห้ามผู้หญิงใส่เสื้อผ้าผู้ชายและอย่าให้ผู้ชายใส่เสื้อผ้าผู้หญิงถ้าเห็นรังนกริมทางกำลังกกลูกหรือไข่ของมันอยู่ในรังอย่าเอาไปทั้งลูกนกและแม่นกให้ปล่อยแม่นกไว้ลูกมันนั้นเอาไปได้เมื่อสร้างบ้านใหม่ก็ต้องทำแนวกั้นรอบดาดฟ้าอย่าเอาเมล็ดพืชอีกชนิดหนึ่งมาหว่านในสวนองุ่นอย่าเอาวัวกับลามาเทียมแอกไถนาด้วยกันอย่าสวมเสื้อผ้าที่ทอด้วยขนสัตว์ผสมกับใยปาล์มถ้าผู้ชายแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อมีเพศสัมพันธ์กับเธอและกล่าวหาว่าเธอเคยทำตัวเสื่อมเสียมาก่อนพ่อกับแม่ของผู้หญิงจะต้องหาหลักฐานเอามาแสดงซึ่งถ้ามีหลักฐานที่ถูกต้องชัดเจนผู้ชายคนนั้นจะต้องถูกลงโทษพร้อมกับปรับเงินเอาเงินไปให้พ่อแม่ฝ่ายหญิงและเธอจะต้องเป็นภรรยาของเขาต่อไปเขาจะหย่าเธอไม่ได้ตลอดชีวิตแต่ถ้าข้อกล่าวหานั้นเป็นจริงก็ให้คนในเมืองเอาหินขว้างเธอให้ตายเพราะเธอทำสิ่งที่น่าละอายถ้ามีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของคนอื่นจะต้องถูกประหารชีวิตทั้งสองคนถ้าข่มขืนผู้หญิงคนไหนผู้ชายคนนั้นจะต้องถูกประหารชีวิตคนเดียวนี่ก็เป็นบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังขอพระองค์ทรงโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านขออวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความโชคดีมีความสุขและอายุยืนยาวตลอดไป วิดีโอนี้ต้องจากกันแล้วฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ ถ้ามีคนถูกฆ่าตายกลางทุ่งนาแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่าพวกผู้นำและผู้พิพากษาจะต้องออกไปวัดระยะจากศพถึงเมืองต่างๆอยู่โดยรอบ จากศพถึงเมืองต่างๆที่อยู่โดยรอบผู้นำที่อยู่ในเมืองใกล้ศพที่สุด ขอพระยะโฮวาอย่าลงโทษชาวอิสราเอลและขออย่าให้ความผิดฐานฆ่าคนบริสุทธิ์มีอยู่ในอิสรา และขออย่าให้ความผิดฐานฆ่าคนบริสุทธิ์มีอยู่ในอิสราเอลเลยเมื่อออกไปสู้รบกับศัตรูแล้วจับเชลยมาได้ แล้วจับเชลยมาได้หากเห็นผู้หญิงคนไหนสวยและเกิดถูกใจอยากแต่งงานกับเธอก็ให้เธอโกน ก็ให้พาเธอมาที่บ้านโกนหัวและตัดเล็บเปลี่ยนเสื้อผ้าและให้อยู่ในบ้านไว้ทุกข์ให้พ่อแม่ตลอดหนึ่งเดือนหลังจากนั้นจึงจะมี หลังจากนั้นจึงจะมีเพศสัมพันธ์กับเธอได้ถ้าเกิดไม่พอใจเธอ ถ้าคุณเห็นวัวหรือแกะของพี่น้องหลงทางมาก็อย่านิ่งดูดายให้พามันกลับ ให้พามันกลับไปให้พี่น้องของคุณแต่ถ้าพี่น้องของ แต่ถ้าพี่น้องคนนั้นอยู่ไกลหรือคุณไม่รู้จักเขา อย่าเมินเฉยเมื่อพบลาเสื้อผ้าและอะไรก็ตามที่พี่น้องของคุณทำหายถ้าคุณเห็นวัว ถ้าคุณเห็นลาหรือวัวของพี่น้องล้มลงบนถนน ไม่ว่าจะอยู่บนต้นไม้หรือบนพื้นดินและมีลูกนกหรือไข่นกอยู่ในรังนั้น หรือไข่อยู่ในรังนั้น และแม่นกกำลังกกลูกหรือไข่ของมันอยู่ พ่อแม่ของหญิงจะต้องเอาหลักฐานที่แสดงว่า จะต้องเอาหลักฐานที่แสดงว่าเธอเป็นผู้หญิงบริสุทธิ์มาให้พวกผู้นำ ผมไม่เห็นหลักฐานเลยว่าลูกสาวของคุณเป็นผู้หญิงบริสุทธิ์แต่นี่แหละคือหลักฐานที่แสดงว่าลูกสาวของผมเป็นผู้บริสุทธิ์ ที่แสดงว่าลูกสาวของผมเป็นผู้หญิงบริสุทธิ์ เพราะเขาทำลายชื่อเสียงของผู้หญิงบริสุทธิ์คนหนึ่งในอิสราเอลและเธอจะต้องเป็นภรรยา และเธอจะต้องเป็นภรรยาของเขาต่อไปเขาจะหย่าเธอไม่ได้ตลอดชีวิตแต่ถ้าข้อกล่าวหานั้นเป็นความจริงและไม่มีหลักฐานว่าเธอเป็นผู้หญิงบริสุทธิ์ก็ให้พระอืม ก็ให้พวกเขาพาผู้หญิงนั้นไปที่ทางเข้าบ้านของพ่อเธอ ถ้าผู้ชายคนหนึ่งพบผู้หญิงบริสุทธิ์ที่ยังไม่มีคู่หมั้น พบผู้หญิงบริสุทธิ์ที่ยังไม่มีคู่หมั้น ห้ามผู้หญิงใส่เสื้อผ้าผู้ชายและอย่าให้ผู้ชายใส่เสื้อผ้าผู้หญิงถ้าเห็นรังนกริมทางกำลังกกลูกกำลังกกลูกหรือ กำลังกกลูกหรือเว กำลังกกลูกหรือไข่ของมันอยู่ในรังอย่าเอาไปทั้งลูกนกและแม่นก อย่าเอาเมล็ดพืชอีกชนิดหนึ่งมาหว่านในสวนองุ่นอย่าเอาวัวกับลามาเทียมแอกไถนาด้วยกันอย่าสวมเสื้อผ้าที่ทอด้วยขนสัตว์ อย่าสวมเสื้อผ้าที่ทอด้วยขนสัตว์ผสมกับใยปาล์ม พ่อกับแม่ของผู้หญิงจะต้องหาหลักฐานเอามาแสดงซึ่งถ้ามีหลักฐานผู้ชายคนนั้นจะต้องถูกลงโทษ ซึ่งถ้ามีหลักฐานที่ถูกต้องชัดเจนผู้ชายคนนั้นจะต้องถูกลงโทษพร้อมกับปรับเงินเอาเงินไปให้พ่อแม่ฝ่ายหญิง
Wow.